สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ ปู้จะชวนมาทำตัวน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ปู้เคยทำคลิปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะคะ เป็นน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวแห้งทำหมี่คลุกนะคะ ในกล่องนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมี่คลุกนะ เป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่กับลูกชิ้นเนื้อ มีทั้งลูกชิ้นเนื้อธรรมดาแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะ แล้วก็ในชามสองชามนี้นะคะ ในชามสองชามนี้ก็ใช้เป็นเส้นมาม่าไวๆค่ะ มีลูกชิ้นเนื้อนะคะ ที่กินเหลือเมื่อคืนนะคะ ไม่ทิ้งนะคะ เก็บเอาไว้ทำวันนี้ปู้จะทำเป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่นี่คือเหลือตั้งแต่มื้อกลางวันเมื่อวานนะคะ แล้วก็ตัวลูกชิ้นเหลือจากเมื่อคืนค่ะ น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเนี่ยใช้ช้อนตวงก็เป็นช้อนกินข้าว ช้อนสั้นธรรมดานี่เลยค่ะ ส่วนนี้ใครทำขายก็เบิ้ลสูตรเอาเด้อ ซอสปรุงรสค่ะ อันนี้ปู้ใช้เป็นซอสปรุงรสฉูปังของจีนนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวหรือว่ายี่ห้ออื่นๆใดๆที่เรามีได้เลยค่ะ ซอสปรุงรสนี่ใส่เยอะหน่อยนะคะ อ่า จากนั้นเติมน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำก็ใช้ชนิดที่ไม่หวานนะคะ หรือถ้าเกิดใครจะชอบ ใส่ซีอิ๊วดำหวานก็ได้ค่ะ แต่ว่าในสูตรที่ปู้ทำนะคะ จะใช้เป็นที่แบบไม่หวาน ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ปู้จะใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ใครจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งสูตรอะไรก็ แบบธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ปู้ชอบซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะ เนื่องด้วยว่าเขามีกลิ่นหอมนะคะ ของเห็ดหอมอร่อยค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนะ ใช้เป็นน้ำส้มสายชูหมักแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้จริงนะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ ถ้าเผื่อสปอนเซอร์จะเข้า นะคะ ยินดีค่ะ ทุกยี่ห้อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำส้มสายชูนะ น้ำปงน้ำปลาซีอิ๊วผงซีอิ๊วขาวนะคะ ฝากบอกถึงสปอนเซอร์นะคะ เข้าได้จ้า เดี๋ยวจะโปรโมทให้เต็มที่เลยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่ไปประมาณสัก ประมาณกะกะเอานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนที่เหลือนะก็จะเป็นพริกไทยขาวป่นนะคะ น้ำมันงาแล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียว เดี๋ยวเราใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวเปิดเตานะคะ ตั้งไฟกลาง เนี่ย ตั้งไฟกลางค่ะ คนให้น้ำตาลมะพร้าวเขาละลายนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวเครื่องปรุงที่เหลือค่ะ สูตรนี้อย่าทำเป็นเล่นไปนะ ผู้ให้ไป ให้สูตรไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ มีคนนำไปทำขาย ขายดิบขายดีมากค่ะ ไม่ได้ตั้งหน้าร้านด้วยนะ รับออเดอร์ที่บ้านค่ะ เอาไปทำเป็นอาชีพได้นะคะ โควิดนะไม่รู้จะอยู่กับเรานานอีกนานแค่ไหนนะคะ ก็ มีอาชีพ สอง สาม สี่ ดีกว่าอาชีพเดียวค่ะ มีก๊อกหลายทาง มีลิ้นชักหลายลิ้นชักนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่ตัว น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ พริกไทยนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันงานิดนึงค่ะ อ้าว คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปิดไฟได้ค่ะ ที่ปูไม่ใส่น้ำมันงาไปตั้งแต่ทีแรกนะคะ ก็อยากจะได้เก็บความ เก็บกักกลิ่นความหอมของเขานะคะ เราจะไม่ต้มนานจนเกินไป เนี่ยถอยออกจากเตานิดนึงนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยหอมมากๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเผื่อใครจะทำเป็นอาชีพนะ ก็เบิ้ลสูตรเอาเองเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรเล็กนะคะ ได้ประมาณ สามถึงห้า ที่แล้วแต่ปริมาณที่เราจะใช้นะคะ เอาไปคลุกกับเส้นหมี่นะคะ โอ้โห อร่อยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ พักให้ส่วนผสมอุ่นตัวลงนะคะ หรือว่าเย็นนะคะ แล้วก็กรอกใส่ตัวขวดนะคะ ขวดพลาสติกที่ทนความร้อนนะคะ แล้วก็ เก็บในตู้เย็นเลยค่ะ เก็บในตู้เย็นนี้ได้นานประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ ถ้าเผื่อเก็บใส่ช่องฟรีซนะคะ อันนั้นคือเก็บลืมไปได้เลยนะคะ ได้นานหลายเดือนเลยค่ะ นี่ค่ะ มาม่านะคะ เส้นไวๆมาม่าที่เราลวกแล้วนะคะ ก็ใส่ ตัว น้ำคลุกลงไปค่ะ น้ำปรุงรส ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เราชอบนะคะ ทำไปชิมไปเองนะคะ